รู้สึกนะคะที่วันนี้มาถึงก็คือเราอ่ะถ่ายทำซีรีส์เจนนี่กลางวันครับ กลางคืนค่ะกันมาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วตอนถ่ายมันก็แบบเขาเรียกว่า มันเป็นช่วงที่ทุกคนก็ ตั้งใจทำงานแล้วจนมาถึงวันนี้สิ่งที่เราคิดภาพไว้สิ่งที่เราตั้งใจไว้มันก็ออกมาเป็นภาพแล้วก็เตรียมที่จะเขาเรียกว่าออกสู่สายตาประชาชนตอนที่เราทำซีรีส์กันอยู่มันก็เป็นซีรีส์ของพวกเราแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นซีรีส์ของคนดูไปแล้วนะคะมันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะเราก็ฝากผลงานของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคุณคุณค่า
อ่าเขาเรียกว่าได้ได้ทำงานกับน้องๆความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากให้พูดถึงนิดนึงแล้วแต่ละคน แล้วอยู่กับน้องๆอ๋อ
หัวเราะแห้ง
แล้วน้องอยู่ทุกคน
หัวเราะเหมือนมีอะไรอันอ่ะอัดอัน
ไม่ไม่คือจะบอกว่าเราเราทำงานกับน้องๆวัยรุ่นใช่ไหมคะคือตัวเราเองอ่ะเราก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองแก่เลยเนาะเราก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการทีมทำซีรีส์วัยรุ่นมันก็ทำให้เรารู้สึกอ่ะมีความกระฉับฮะ เดี๋ยว เรา ไม่ได้คิดเองนะคะก็ก็ก็มีคนบอกว่าพี่ยังดูวัยรุ่นอยู่เอ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
อ เพราะฉะนั้นการทำงานกับวัยรุ่นอ่ะมันก็ทำให้ตัวเราอ่ะมี energy ไปด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขเราชอบทำซีรีส์ที่มันมีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าเฮ้ยน้องๆที่ทำกับเราไม่ไม่รู้มีความสุขหรือเปล่านะแต่ว่าเรามีความสุข
มีสิครับ
มีค่ะ happy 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 อยู่แล้ว
อ่า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามผู้พระนางนิดนึงอ่ะพี่สิงห์กับนนนี่ เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้สำหรับเราเอาพี่สิงห์เลยสอง character สองบทบาทเลย
ขยับมานิดนึงไหมมา
ครับ
เออ
เออพี่มาเออ
อ่ะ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 พี่สิงห์ก่อน
ก็ ตอนตอนตอนรู้ว่าตัวเองจะต้องได้รับบทเป็นทั้งเจนนี่แล้วก็เจนขวัญนะครับก็ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานเลยในการตัดสินใจก็คือพอรู้ว่า ต้องเป็นเรื่องนี้ก็คือรับเลยทันทีครับผมแล้วก็อ่ายิ่งพอรู้ว่าเป็นพี่กอฟกำกับอีกก็ยิ่งแบบโอเคเลยสบายใจ
อ่า เราสองบทบาทด้วยการเล่นการแสดงเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบยากง่ายยังไงบ้าง
จริง จริงๆมันคือบทบาทเดียวนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวละครเจนขวัญที่ปลอมตัวเฉยๆเพียงแต่อ่าสิ่งที่ยากขึ้นมามันแค่เป็นการที่
อืม อืม
เราจะทำยังไงให้คนอื่นเชื่อว่าว่าเราปลอมตัวแล้วคนอื่นแล้วคนอื่นในเรื่องอะเชื่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะนางเอกของเราล่ะเรื่องนี้
ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟแล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็พี่สิงโตด้วย เพราะว่าเรื่องที่แล้วอ่ะได้มีโอกาสเจอพี่สิงโตแค่ซีนเดียวไงใช่เราก็เลยดีใจมากที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ เป็นอย่างที่คิดจริง ๆ มีความสุขค่ะ
แอบมี love scene ด้วยเนาะ
แอบมี love scene ด้วย เมื่อกี้เปิดเขินเลย
ไม่ ไม่แอบแล้วมั้งครับไม่แอบแล้วมั้งครับ
ไม่แอบแล้วมั้งคะ
แต่แต่ว่า love scene นี่เป็นเป็นอย่างเดียวเลยนะที่พี่ก๊อฟไม่ต้องพูดอะไร
ไม่แอบแล้วมั้งครับ
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกอะไรของทุกคน ไม่ต้องแบบมีลดมีเพิ่ม
อ่า
อืม ทุกคนเล่นได้แบบว่ามือมืออาชีพ
เฮ้ยพี่
อ่าไม่หนักใจเนาะในบทนั้น
ใช่โดยเฉพาะภูมิอ่ะ
อ่า อ่าอ่ะพูดถึงแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาขอมาคู่สองนิดนึงคู่สองคู่สองอ่ะ
เอออยู่ไหนไหน จับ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 
ซาร่าซาร่ากับภูมิซาร่ากับภูมิอ่ะ
ค่ะ
ซาร่ากับภูมิไปกลางลูก
เรื่องนี้ประกบกันแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะพี่ภูมิ
เออเราไปขายขนมครกเขาเอ้ยขายขนมจีบ ขายขนมจีบ
ผมครบซะแล้ว ก็จริงๆก็
ขายขนมจีบเขาเยอะมาก
ใส่ขนมครก
ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องมาก่อน
เออ
ขาย
เขามี
ครับก็
อ้อย
ฉายา ค่ะว่าเป็นชายขายอ้อยในกองค่ะ
ใช่
ก็คือขายอ้อยเก่ง อ้อยเก่งไปเรื่อยไปไปอ้อยทุกคน ไม่ก็เข้าถึง character ไง
เข้าถึง character ก็จริงๆก็ดีใจครับที่ร่วมงานกับน้องอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราก็เคยถ่ายละครร่วมกันมา
ใช่ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นใน part ของละครแต่ว่านี้เป็น part ของซีรีส์อะไรเงี้ยก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนครับในการแบบแสดงครับ
ใช่ แล้วก็เรื่องเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันเป็นพี่น้องกันค่ะ
อ่าใช่
ก็จะเป็นความรักอีกแบบหนึ่งแต่นี่คือแบบเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่เป็นทั้งคู่อริด้วยคู่ปรับด้วยคือทุกอย่างเลย แล้วก็อยากให้ติดตามค่ะว่าสุดท้ายแล้วอ้อนกับบอสเนี่ยจะลงเอยกันยังไง
คือเราสองคนสนิทกันอยู่แล้วพอมาเล่น love scene อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างอะไรจริง
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นเนอะพี่ภูมิเนอะแบบว่าคืออย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องแรกเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่
แล้วมันก็เราไม่ได้มันไม่ได้มี love scene มันไม่ได้มีอะไรตอนที่เราเล่น love scene แล้วก็อย่างที่พี่กอฟบอกก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบิวไม่ต้องสอนไม่ต้องอะไรเลย ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่าสนิทกันในเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วพี่ภูมิต้องต้องประกอบกับพี่ติ๋งอะไรอย่างเงี้ยเลยเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท
ครับ ครับ
ว่าต้องแบบ
ก็ตอนแรก
กันตลอดเวลา
อย่าเรียกเพื่อนเลยครับเรียกว่าคู่กัดดีกว่า
ใกล้กันหน่อยอยู่ใกล้กันหน่อย
ไม่คือตอนแรกก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้ร่วม <laughs> ได้ร่วมงานกับพี่เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบได้รู้จักมันก็แบบเหมือนจูนกันง่ายสนิทกันง่ายครับ ส่วนในซีนที่แบบเข้าด้วยกันส่วนมากจะ
เจ็บคอครับ
ใช่ครับจะแบบทะเลาะกันตลอดแล้วบางทีแบบเรา improvise กันเยอะมากใช่บางทีแบบด่ากันตีกันอะไรเงี้ยครับใช่
เยอะ จริงๆ
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวขออีกอีกสามคนนัตตี้
ค่ะ
นุ่นพี่เปรมนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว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 ให้นางเอกนางเอกรุ่นใหญ่เดี๋ยวเขาปิด
ค่ะ
นัตตี้เรื่องนี้ของเราเป็นยังไงสำหรับบทบาท
ค่ะก็เล่นเป็นอิงอิงนะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือแบบเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่คิดอะไรเราก็จะพูดเลยค่อนข้างเป็นคนที่แบบจริงใจคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนที่น่าคบ
อยู่กองเขาไม่ต้องโดนบีบเยอะนะแบบ
เล่นเป็นตัวเอง
เป็นตัวเองเลย Energy เต็ม
อีกสองคนอีกสองคนดูหน้าก็รู้ว่าเล่นเป็นคนดี
ใช่เราจะสองเป็นสองคนที่วางแผนตลอดเวลา
มีอะไรหัวตลอด
มีอะไรในหัวตลอด
คู่หูตัวร้าย
เออพี่เปรมเรามาเล่นเรื่องลายเรื่องเนี้ยแบบมันขัดกับหน้าเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยก็เรียกว่าไงดีต้องขุดความชั่วร้ายใน
แปลว่ามีอยู่แล้ว
เรียกว่ามีอยู่แล้ว
ไปแล้วนะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เราแสดงว่ามีอยู่แล้ว
มันมีเล็กน้อยไง เราต้องแบบงัดมันขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ไม่แล้วทำไมต้องส่งสายตาน่ากลัวใส่ด้วยกลัว
เรามีความเป็นคนดีบ้างไหมในเรื่อง
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยเหรอ
บทไหนฉากไหนออกมาคือทีคือ
ไม่มีนะ
ร้ายตลอดเลย
เรียกว่าให้เดี๋ยวให้ไปติดตามนะว่าจะลายแค่ไหนกันเนาะ
ร้ายสุดๆ แบบที่คิดไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยเออนางเอกจริงๆแล้วพี่ก๊อฟวางตัวเป็นนางเอก
หลีกทาง
หลีกทางให้นางเอก
อ่ะพี่เกดเรื่องนี้ การเป็นนางเอกของเราเนี่ยการเป็นนางเอกของเราในเรื่องนี้ ยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเล่นเป็นตัวเองเออตอนที่พี่ก๊อฟติดต่อมาตอนแรก อุ้ย เฮ้ยจะได้เล่นเหรอร้อนเงินพอดี <laughs> ก็เลยไม่จริงๆพี่ก๊อฟติดต่อมาก็ดีดีใจเพราะอย่างที่บอกเราได้แบบรู้จักแบบเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นอีกครั้งเราก็รู้สึกเอ้ยดีใจ happy อะไรเงี้ยได้กลับมาร่วมงานกับพี่ก๊อฟอีกเพราะว่าจริงๆอ่ะแขร่วมงานกับพี่ก๊อฟตั้งแต่แขเข้าวงการแรกๆเลยแล้วหลังจากนั้นก็ก็ไม่เห็นจะเรียกนะคะก็จนกระทั่งเรียกมาเล่นมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้เห็นบอกว่าเล่นเป็นพี่น้องก็คนหนึ่งคนฉันบอกว่าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ก็เล่นเป็นพี่น้องเนี่ยกับภูมิแล้วเราอะไรกัน เราก็งง
เออ
เออเราก็งงเออพี่น้องกับพี่น้องก็อาจจะเกิดกลางอันนี้อาจจะเกิดกลางคืนอันนี้อาจจะเกิดกลางวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายสุดเราก็เล่นเป็นตัวเองฮะเล่นสนุกสนานเป็น comedy ด้วยสายงานของเราที่เป็น comedy อยู่แล้วอะไรเงี้ยบอกกันเราเป็นคนตลกโปกฮาอยู่แล้วก็เรียกว่ามาเพิ่มสีสัน
ภารกิจของเราคือต้องมาแปลงโฉมให้กับเจนนี่ด้วย
ใช่ครับ
เออเขาเรียกว่าใช้วิชาของตัวเองเยอะไหม
ไม่เยอะฮะ
ความอัดอั้นตันใจของตัวเองเยอะ
เพราะปกติก็แต่งให้ปกป้องอยู่ไม่ใช่เออไม่เพราะปกติเราก็เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาทำงานกับน้องๆก็มีความสุขเพราะอยู่ในกองเราเป็นคนพูดเพราะเราเป็นคนอารมณ์ดีก็ ฉันพูดเพราะอยู่ในกองเออก็แบบเออ ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆเจนใหม่อะไรอย่างเงี้ยและอย่างก็เป็นการร่วมงานกับช่องแปดครั้งแรกด้วยก็เต็มที่ฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟก็ได้ค่ะพี่ก๊อฟกับพี่สิงห์เนาะ
เกมมันเกมโดมิโนเลย
เกมโดมิโน
ขอให้ฝากนิดนึงค่ะวันนี้หนึ่งทุ่มตรง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงทาง AIS PLAY นะคะมารับชมเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะครับมั่นใจว่าเมื่อทุกคนได้ชมซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะจะได้รับกับความบันเทิงแน่นอนนะคะและสิ่งที่ได้มากกว่าความบันเทิงก็มั่นใจว่าเนื้อหาสาระต่างๆที่สอดแทรกอยู่ตรงนั้นนะคะความเราจะเห็นทัศนคตินะในการทำซีรีส์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะแล้วมั่นใจว่าคุณจะสนุกแล้วก็บันเทิงและรักเจนนี่แน่นอนค่ะ
อ่ะพี่สิงห์ฝากอะไรนิดนึงไหมคะ
ก็ ฝากเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีรอยยิ้มไปพร้อมๆกับพวกเราในตอนที่ดูเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆเลย ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพอดีว่านางเอกเขาอยากจะขอฝากด้วย
ได้
แฟนคลับสินค้ารูปพี่ส่วนตัวส่งมาใน ไอ จี นะไดเรกขอบคุณนะคะที่ไม่ได้มีกล้องมาขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว insert ค่ะ
ไม่ได้เอากล้องมาอยากได้รูป อยากลงบ้างว่ามีงานทำนะ ได้ละครนะ
ป้อมจะได้มีของใช้
ได้